ตอนนี้ยิ่งแน่นอนหนักขึ้นอีกเพราะว่าชัดเจนอยู่กันมาหลายวันแล้วครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพ
อยู่กันที่เซ็นทรัลระยองนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเลยนะครับ
ครับผม
แน่นอนครับเป็นครั้งแรกนะครับคุณผู้ชมที่เรายกทัพไปที่จังหวัดระยอง
ไประยอง ใช่
ของคาวของหวานนะครับของดีจากเหนือใต้ออกตกนะครับจากนานาจังหวัดนะครับแล้วก็มันจะเป็นของคาวของหวานหรือว่าของดีครัวคุณต๋อย Selected ก็ห้ามพลาดครับ
ครับผมความอร่อยอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนตอนนี้เราไประยองแล้วต่อไปเราก็จะไประนองยะลาครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ระยองและนองยะลาครับ
อันนั้นอันนั้น
เออเออ
แหมไม่ใช่ไงแต่ว่าก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาสนับสนุน
ใช่
ครัวคุณต๋อยของเรานะครับแล้วก็แฟนๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจเวลาเราเดินเจอกันหรือว่าให้กำลังใจแม่คงแม่ค้านะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมาก
แม่ค้าเขาไม่กล้าทำไม่อร่อยนะฮะเขาไปเมืองอร่อยเขาก็ต้องทำของอร่อยอร่อยไป
ครับ โอ้โหแล้ว
ใช่
มอบกันที่นั่นนะฮะแล้วเราก็มีความภูมิใจจริงๆที่ได้ไปที่นั่นนะฮะก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องถ้ายังไม่ได้ไปถ้าอยู่แถบนั้นนะไปเลยนะฮะจนถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับแล้ววันนี้ก็มีเรื่องราวมาบอกกัน
ระยอง ครับ